สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ PangTon Healthy and Beauty นะคะ ก็มีเมนูขนมคลีนนะคะ คนรักสุขภาพมาฝากกัน เป็นเมนูข้าวโอ๊ตธัญพืช ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ วิธีการก็คือเราจะเอาข้าวโอ๊ตนะคะ ไปปั่นก่อนให้มันละเอียด เสร็จแล้วก็จะใส่กล้วยหอมที่สุกงอมประมาณ2ผล แล้วก็ใส่พวกธัญพืชต่างๆ แล้วก็เติมนมลงไปด้วยนะคะ อาจจะเป็นนมอัลมอนด์หรือว่าเป็นนมสดพร่องมันเนยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาส่วน ผสมต่างๆคลุกเคล้าด้วยกัน แล้วก็จะเอาไปจี่ในกระทะ ไฟฟ้าโดยเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ติดเตา เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เป็น เมนูขนมคลีนๆที่ทำง่ายๆนะคะ ที่ เราไม่ใส่น้ำตาลเลย ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะ ไม่ห่างไกลจากโรคเบาหวานด้วยนะคะ และถ้าเราอยากเพิ่ม รสชาติอีกสักหน่อย เพื่อนๆก็สามารถจะใส่ เป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะกินแบบ เพียวๆเลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใส่นะคะ นอกจากนี้นะคะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ก็ถือเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่ช่วยทำให้เราอิ่มนานเหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ เพื่อนๆ และนอกจากนี้เขายังมีพวกไฟเบอร์ต่างๆมากมาย และในธัญพืชที่เราใส่ก็มีมากมายนะคะ ทั้งลูกเกด เมล็ดฟักทอง เมล็ดอัลมอนด์ หรือว่าอาจจะใส่อย่างอื่นร่วมด้วยก็ได้นะคะ เป็นงาขาวงาดำ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งนะคะที่เราพูดถึงเมื่อกี้ สามารถจะเอามา ราดที่ตัวแพนเค้กข้าวโอ๊ต คลีนของเราได้เลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำกินดูนะคะ มันง่ายแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ